กกท.พร้อมจัด SEA Games 2025 ชูโครงการ SEA GAME และ ASEAN PARA GAMES 2025 Net Zero Waste ดันนักแสดงจาก Doctor's Mine เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ช่วยเปิดกว้างการประชาสัมพันธ์ ใกล้เข้ามาแล้วกับการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติอย่าง SEA Games 2025 ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยในปีนี้ไทยได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งในแต่ละปีของการจัด SEA Games ที่ผ่านมาจะมีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก ทำให้เกิดปริมาณขยะสูง ทั้งจากบรรจุภัณฑ์อาหาร เครื่องดื่ม อุปกรณ์เชียร์และของใช้ต่างๆ หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นคณะกรรมการจัดการแข่งขันจึงร่วมกับคุณธิษัณย์ ธนโรจน์ประดิษฐ์ กรรมการบริษัท สปินเวิร์ค จำกัด คุณชัยยุทธิ์ พลเสน นายกสมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า และคุณทวีจุลศักดิ์ศรีสกุล ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท คิงแพ็ค อินดัสเทรียล จำกัด จึงได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นค่ะ
ครับการจัดกิจกรรม มหกรรมกีฬา SEA Games ในครั้งนี้นะครับก็มีภายใต้คอนเซปต์ในเรื่องของการ รักโลกนะครับซึ่งจะถือว่าเป็นปัญหา ของทุกๆประเทศนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะก็จะเป็นปัญหาตัวหนึ่งที่ ทำให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกหรือสภาวะโลกร้อนซึ่งประเทศไทยก็มีเป้าหมายในการ เร่งดำเนินการสู่เป้าหมาย Net Zero นะครับเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมกีฬาที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนอกจากท่านผู้ชมนักกีฬา และหลายๆท่านที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้จะได้มีโอกาสในการ ร่วมกันรักโลกนะครับ กีฬามหกรรมกีฬาครั้งนี้ไม่ใช่จะเป็นการออกกำลังกายการแข่งขันกีฬาอย่างเดียวแต่ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการรักโลกของเราเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มา ชมกีฬามหกรรม SEA Games ครั้งนี้พร้อมกับ รักโลกไปด้วยกันก็คือการลด การใช้ขยะการเก็บขยะการคัดแยกขยะและนำขยะกลับมา รีไซเคิลหรือเป็นเป้าหมายในเรื่องของ Zero Waste ให้ได้ครับ
ก็ในนามของสมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนราพัฒน์แก้วทอง ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาโครงการ และก็เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้องขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็พันธมิตรของเรา ทุกๆคน รวมถึงที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่บ้าน นอกจากซาเล้งแล้วก็ยังมีแม่บ้าน ซึ่งหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าคำว่าแม่บ้านคืออะไรก็คือท่านที่อยู่เบื้องหลังการทำงานทั้งหมดเลย ดูแลให้แล้วก็ เปิดโอกาสสิ่งต่างๆนะครับ การที่เราจัดงาน SEA Games ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ ความบันเทิงหรือแค่สุขภาพ หรือแค่เป็นหน้าตาของประเทศไทยอย่างเดียว สิ่งหนึ่งก็คือการ จัดการขยะหลังจากจบงาน หรือแม้กระทั่งในระหว่างการแข่งขันเนี่ย ถ้าหากว่าเราจัดการไม่ดี มันก็จะเป็นภาพเสีย ให้กับทั่วโลกเขาได้มาถ่ายภาพไป เพราะฉะนั้นวันนี้ทางสมาคมซาเล้งและร้านซื้อของเก่า ได้รับความไว้วางใจนะครับ มอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ คนทุกๆท่านนะครับ ให้คำมาช่วยดูแลในการจัดการขยะในครั้งนี้ ซึ่งสมาคมซาเล้ง รับปากนะครับ จะดูแลครั้งนี้ให้ดีเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็ต่อไปในอนาคตครับ
สำหรับผมนะครับทวีจุลศักดิ์ศรีสกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท King Pack Industrial และเป็นภายใต้ผลิตภัณฑ์นะครับ Hero นะครับตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ Recycle นะครับออกมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็เป็น Hero Eco ครับแล้วก็ทางเราเองก็มีความยินดีนะครับที่ ครบรอบ ปีหน้าคือก้าวสู่ปีที่50นะครับเราก็มีพันธมิตรดีๆนะครับแล้วก็ได้โอกาสจากท่านนรภัทรแก้วทองนะครับก็ให้โอกาสทางผลิตภัณฑ์ฮีโร่ร่วมกับพันธมิตรทาง สมาคมซาเล้งด้วยนะครับ ร่วมงานในการจัดการขยะ ใน งาน SEA Games และงานเอเชียนพาราเกมในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะเป็นอะไรที่ช่วย เก็บนะครับขยะแล้วก็ร่วมกันนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงการจัดการขยะภายในงานนะครับและ เป็นภายใต้โครงการนะครับ Hero for Net Zero นะครับก็คิดว่าจะกระตุ้นนะครับแล้วก็สร้างความจิตสำนึกนะครับให้กับ ผู้ร่วมงานนักกีฬาแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับเป็นระดับ ชาติเลยสหประชาชาติแล้วก็รวมถึง หลายๆประเทศนะครับใน SEA Games ครั้งนี้นะครับผมก็มีความยินดีที่จะ ร่วมสนับสนุนและ ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือเพื่อที่จะทำให้ สังคมและสิ่งแวดล้อม พัฒนาขึ้นแล้วก็ไปในทางที่ดีขึ้นครับ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่า ขณะนี้ ทุกประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยก็มีเป้าหมายในเรื่องของจะ มุ่งหน้าสู่สังคมโลก คาร์บอนต่ำนะครับก็คือ Net Zero ตรงนี้ หากพวกเรานะครับช่วยกันรณรงค์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของขยะหากเก็บและมีการคัดแยกนะครับบางครั้งขยะที่ดูเหมือนไม่มีคุณค่าก็อาจจะมีมูลค่ามากขึ้นขณะนี้เรามีสมาคมซาเล้งซึ่งยกระดับนะครับ จดทะเบียน สมาคมนะครับแล้วก็จดทะเบียนผู้ที่จะเข้าไปเก็บจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็การเข้ามาชมกีฬาหรือการจัดกิจกรรมกีฬาคอนเสิร์ตต่างๆในอนาคตต่อไป ตรงนี้น่าจะเป็นต้นแบบหรือโมเดลในการที่จะขับเคลื่อน ให้สังคมได้ตระหนักเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บและก็คัดแยกขยะก็จะเป็นประโยชน์และก็จะทำให้ประเทศไทยเราเข้าสู่เป้าหมาย Net Zero ในอนาคตได้อย่างง่ายก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกัน ชมกีฬาดูกีฬาแล้วก็ร่วมกันรักโลกแล้วก็พัฒนา การความยั่งยืนของประเทศไทยต่อไปในอนาคตครับ